โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมไม่ใช่นะ วันนี้ขอนอกใจ แอล แอล Wild Rift วันหนึ่งนะนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ซึ่งเกมที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเกม Auto Chess แล้วมันเกี่ยวอะไรกับช่องเรานะครับที่ทำเกมแนว MOBA นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกม Dota เนี่ยนะครับหรือว่าเกม .A ที่หลายๆคนเรียกกันเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเกม MOBA ระดับตำนานเลยแหละนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับก็อยากให้มันเข้าในเวอร์ชันมือถือใช่ไหมนะครับจะได้มาแข่งกับ แอล แอล นะครับ คือผมสังเกตหลายคนมากนะครับที่คอมเมนต์ในช่องเราเนี่ยครับว่าทำไมมันไม่มี Dota ในเวอร์ชัน mobile บ้างนะครับคือสังเกตได้เห็นเห็นได้เกือบทุกคลิปเลยนะคือถ้าเกิดว่ามันเข้าในเวอร์ชันมือถือเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นที่ฮือฮาค่อนข้างมากเลยนะสำหรับเกม MOBA ระดับตำนานอย่าง Dota เนี่ยนะครับแล้ว Dota มันเกี่ยวอะไรกับ Auto Chess นะครับซึ่งอันเนี้ยใครที่เล่น Dota มาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีอยู่นะว่าเกม Auto Chess เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกันเกม Auto Chess นะครับก็จะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์นะฮะแต่เดิมเนี่ยนะครับเกม Auto Chess เนี่ยนะครับก็ได้มีทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับกลุ่มนึงเนี่ยเขาได้ทำการ mod เกม Dota นะครับซึ่งก็ได้มีการ mod นะครับให้มันเป็นอีกเกมหนึ่งนะนะครับซึ่งคนละแนวกันกับ Dota นะครับแต่ว่าพวกฮีโร่พวกไอทงไอเทมต่างๆเนี่ยก็ยังใช้ในส่วนของของ Dota อยู่เกม Auto Chess เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่นะนะครับก็มีทั้งในเวอร์ชั่น พี ซี นะครับแล้วก็เวอร์ชันมือถือก็มีนะฮะซึ่งหลังจากที่ตัวเกมเนี่ยแยกตัวออกมาจาก Dota เนี่ยนะครับก็ได้มีการอัปเดตใหม่หมดเลยนะครับทั้งกราฟิกทั้งอะไรต่างๆนานานะครับหลายๆคนในช่องเราเนี่ยก็น่าจะผ่านๆกันมาบ้างอยู่แล้วนะสำหรับเกมนี้นะผมว่านะครับโอเค ซึ่ง Auto Chess เนี่ยนะครับมันก็มีฮีโร่มีไอเทมที่มาจาก Dota ใช่ไหมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็มีข่าวใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Auto Chess นี้นะครับก็ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่ากำลังจะมีเกมใหม่นะครับจากผู้พัฒนาเดียวกันสำหรับ Auto Chess เนี่ยนะครับคือเขาจะทำเกม Auto Chess Moba มานั่นเองนะฮะแม่เป็นยังไงล่ะนะครับโอ้โหนะครับมารอดูกันนะนะครับสำหรับเกมนี้นะครับได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับการพัฒนาเกม Auto Chess เกมดังกล่าวให้เป็นเกม MOBA นะครับซึ่งเขาก็ยังประกาศอีกว่าเกมเนี้ยนะครับสำหรับเกม Auto Chess Moba เนี่ยนะครับเขาจะเปิดให้เราเล่นฮีโร่ฟรีแบบทุกตัวนะครับฮีโร่ฟรีนะครับไม่มี rune แบบเสียเงินซื้อนะครับมีระบบกลางวันกลางคืน และภายใน map เนี่ยนะครับเรายังสามารถที่จะทำลายวัตถุต่างๆภายใน map ได้นะครับอย่างเช่นต้นไม้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะทำลายได้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ฟังรายละเอียดไปนะฮะ ถึงแม้ว่าตัวของ Dota เนี่ยจะไม่ได้ลงในเวอร์ชันมือถือแบบตรงๆนะครับ แต่ก็ได้มี Auto Chess นะครับ ที่เป็นเกมที่เขาได้ใช้ตัวละครจาก Dota มาล้วนๆเลยนะฮะทำให้เราเนี่ยนะครับมีความรู้สึกเหมือนเล่น Dota ในเวอร์ชันมือถือเลยนะครับ มารอติดตามกันนะสำหรับเกมนี้นะครับผมว่าเขาจะทำออกมาได้ดีขนาดไหน จะให้อารมณ์เหมือนเราเล่น Dota จริงๆเลยหรือเปล่านะครับ มารอติดตามกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขายังไม่ได้ระบุออกมานะว่าตัวเกมเนี้ยจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ จะเปิดให้เราเล่นวันไหนนะครับ อันเนี้ยเขายังไม่ได้ระบุมานะครับ ซึ่งไอวิดีโอตัวอย่างที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่เนี่ยนะครับเขาเพิ่งปล่อยออกมาไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะ แต่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะนานอยู่พอสมควรเลยนะครับ น่าจะประมาณเป็นปีอะนะครับ กว่าจะพัฒนาเสร็จนะฮะ หรือไม่อาจเร็วๆหน่อยก็น่าจะครึ่งปีนะครับ มารอติดตามกันนะนะครับ ว่ามันจะให้อารมณ์เหมือนเราเล่น Dota ในเวอร์ชันมือถือหรือเปล่านะครับ ก็นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตคร่าวๆประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเดี๋ยวไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องผมนะก็จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับเกมนะครับอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับสมดุลการอัปเดต patch ใหม่นะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆโดยเร็วที่สุดเลยนะครับเท่าที่ผมจะทำได้ก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
念想。早在二零一五年的时候，龙源就在全球推出了第一款真正意义上的移动 MOBA 游戏《自由之战》。由自由之战所定义的双轮盘释放技能，已经成为了全行业的标配。可以说，我们有一个梦幻般的开局，但是我们没有笑到最后。在这过程当中，我们有太多的遗憾和不甘，而正是这些遗憾和不甘，让我们坚持着一路在竞技游戏这个领域不断的探索。很高兴的是，我们在二零一九年推出了一款风靡全球的新的竞技游戏《智走棋》。它不仅好玩，而且我们还定义了一个全新的竞技游戏品类，也就是大家现在说的智走棋品类。智走棋这款产品让我们重新捡起了做竞技游戏的手感和自信，所以我觉得是时候让我们回到 MOBA 这个战场了。说回到智走棋 MOBA，对于这款我们正在研发当中的产品而言，我有三个词语想跟大家分享。第一是公平，第二是竞技，第三是智走棋。好，首先我们说一说公平。不卖数值，数值不带成长，我觉得是公平的基础，这个我们都不用谈了。我想说的是英雄池的深度。
我认为，如果一款竞技游戏，我们两个玩家一起玩的时候，我们的英雄池不一样，有一个英雄你有我没有，或者说某一个英雄我一定要花钱才买得到，我觉得这不叫公平。所以对于智走棋 MOBA 而言，首先我们定义的公平就是英雄全解锁，玩家不用花一分钱就可以玩到所有的英雄，这是公平。第二，我们说回到竞技，相对于我们的其他同行而言，我们希望在竞技上面做得更极致。我们希望智走棋 MOBA 是一款上手门槛低，但操作上限高的竞技游戏。例如，视野就是很好的切入点之一。一方面，我们会引入昼夜交替机制来影响视野范围，为战斗带来宏观层面的节奏变化。另一方面，也正在尝试设计一些带有视野阻挡的可破坏物件，提升微观层面的视野争夺。最后说回到智走棋，智走棋创造了诸多的深入人心的棋子，这些棋子英雄都会化身为 MOBA 当中的英雄角色。除了棋子之外，我们所熟悉的装备、羁绊跟棋手也会融合到我们的 MOBA 当中。至于如何去融合，怎么融合，请容我今天小小的卖个关子，后续我们会有更多的消息放出。最后也是最重要的，我们之所以在这个阶段选择来宣布这件事情，就是因为我们深深的明白，任何一款游戏的成功都离不开你们，也就是玩家的支持和你们的建议。我们特别希望听到大家的声音，就是你们希望玩到一款什么样的 MOBA 手游？你们希望智走棋 MOBA 应该是什么样的？我们希望听到大家的声音，我们希望你们告诉我们。谢谢大家。